สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dog ครับผมอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงดีๆก่อน โอ้โหเชื่อฟังสุดๆเออเก่งมาก วันนี้เราจะมาเล่นกับน้องครับ นี่มามุมนี้ดีกว่าอ่ะนั่งลง เก่งมาก วันนี้เล่นกับน้องดีๆนะครับ อย่าเล่นรุนแรงกับน้องนะครับผมนั่งลงดีๆก่อน นั่งลงก่อน อืมนี่ อ่ะ ดมก่อน ดมก่อน ฟึดฟัดก่อน ฟึดฟัดก่อน <laughs> น้ำลาย น้ำลาย โอ้ยอ้วน หิวน้องเหรอครับ นั่งลงดีๆ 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 อือหือกว่าจะนั่งได้เนี่ย <laughs> ฟึดฟัด ฟึดฟัด เล่นกับน้องเบาๆ เข้าใจไหม อย่า อย่าเล่นแรง เข้าใจไหมนั่งก่อน นั่งก่อน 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 นั่งดีๆก่อน นั่งดีๆก่อน <laughs> ตูดนี่จะบิดพี่เด็ดเลยอ่ะนั่งดีๆก่อน นั่งดีๆก่อน เออ เล่นกับน้องดีๆ อย่ารุนแรง เดี๋ยวน้องขาด เข้าใจไหมครับ อ่ะ ไป ตูดนี่ อ่ะ เล่นละ เสร็จละ เล่นเสร็จละ <laughs> มันรู้ เล่นเสร็จละ เสร็จแล้วทำอะไรครับ รอกิน นี่รอกินเหรอ วันนี้พ่อซื้อกล้วยมา นี่ สามสิบบาทครับ ยังกินหมดไหมอ่ะ พี่ยังกินหมดไหม <laughs> เลียมันไม่ได้รสชาติหรอก มามามาพ่อป๋องให้ละ โอ้ย เล่นเสร็จแล้วก็รอกินครับผม ลูกใครเนี่ย ฮะ <laughs> อ่ะ เมื่อเช้านี่ก็กินมาสองลูกแล้วนะ อืม อ่ะ โอ้ยหก เสื้อมันปีแล้วนะลุง เดี๋ยวเดี๋ยว หิวอันอ่ะ อ่ะ อ่ะ เอาลักไก่มาเนี่ยนั่งอยู่มะเนี่ยนั่งอยู่มะเนี่ย นั่งอยู่มะเนี่ย <laughs> น้ำลาย น้ำลายอะไรเลย มันเยอะจังเลยเนี่ยฮะ อ่า เด็กดีมากเลยครับวันนี้ วันนี้เป็นเด็กดีมากไม่ก่อเรื่องไม่วุ่นวายไม่สนโอ้ยน้ำลายเช็ดก่อน วันนี้ที่เป็นเด็กดีครับไม่ดื้อไม่ซนครับผม อ่ะ สรุปจะเล่นกับน้องไหมเนี่ยอ่ะกินเสร็จแล้วอ่ะมาเล่นกับน้องมา มา ไปเก็บมา เร็ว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  อ้วน อ้วนเก็บน้องก่อนอ้วน อ้วนเก็บน้องก่อนอ้วนเก็บน้องก่อนมองอะไรไม่มีอะไร โอ้ ดูดูดู โอเคครับผม โอ้ย โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันครับผมขอบคุณครับ โอเคที่ไปก่อนแล้วครับผม เดี๋ยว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 เลิกเกาละเลิกเกาละเลิกเกาละ อ้วนไปก่อนละครับ